มัดนี้เป็นครั้งที่8ปตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์2 5 6พรเข้าพเจ้ารัตนกุลรัตนพลทีขอเป็นมาจาสศธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปูส่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามนีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสสดสาธยายของข้าพเจ้านี้ <c oughs> ขออนุภาพคุณพรัตนไยครูบา,า,บาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนตต่อไป <c oughs> บอกเสืชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลสุอัตตาคัตชนตุเทวตาสัทธมังมุนีราชัสัสุนันตุสักขโมขถังสักเเคมีจรูเปเคริสีคาระเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรักเเเคมีตะรูวันหะขาหนเเคหาวัตถุมหิเขเตภูมมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยขขาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนางสาทวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอยัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอัยัมพัทันตาธรรมสวนกาโลอยัมพัทันตา โมเสวดนมะการสิทธิคาถานโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หมดเสดสัจจเกริยาคถานัตถิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะเสธิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญยังธัมโมเมสระนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะเสธิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะเสธิเมหนตุสัพพทา มดเสืมหาการลุนิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการลุนิโกนาโถอัฐายาสภพปานินางปุริตวาปารมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอตินะสจจวเชนะมาหนตุสภูปัทถวามหาการลุนิโกนาโถหิตายาสพพปานินางปุริตวาปารมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสจจวเชนะมาหนตุสพูปัทถวามหาการลุนิโกนาโถสุขายาสพพปานินางปุริตวาปารมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอตินัสจาวเชนะมาหนตุสภูปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสตังเอกังสมยังพักวะสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคณสติงปัญจมตเตหิพิคุสตีหิสเปเหววะอรหันเตหิทัศหิจารุกัตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติพักวันตังทัศนายพิคุสังคันจะอัทโคจตุนางสุทาวาสกายิกานางเทวานังเอตตทาโหสีอายังโขพักวาสเกสุวิหารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคณสติงปัญจมตเตหิพิคุสตีหิ สัพเพเหวอาอรหาันเตหิทัสหิจโรโกาธาตุหิทเทวตายเยภุเยนะสันนิปติตาหงติภควันตังทัศนายะพิขุสังคันจัดยันนูนามยามปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภาเสยามาติอัทโคตาทเทวตาเสยยะธาปีนามะพระวาปุริโชโสสัสมมชิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาสีสุเทเวสุ อันตระหิตาภควตโตปุระโตปาตุระหังสุอัธโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกาบันตังอักทังสุเอกาบันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคาตาอาคัตตมหีมังธรรมสมยังทักขิตายะวะอราชิตาสังคันติอธโคอลาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสสิตตาพิโคโสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรมมกังสุสารถิวะเนตานิคะ เศราอินทิยาณิรักขันติปัติตาติอัทโขอัปลาเทวตาพระกบโตสันติเกอิมังคถังอภาสีเชตวาคีรังเชตวปาลีคังอินทคีรังโอหัดจำมะเมชาเตจารันติสุทาวิกมะลาจักขุดมาตาสุทังตาสุสูนาคาติอัทโขอปลาเทวตาพระกบโตสันตเกอิมังคถังอภาสรียเกจิพุทธังสระนังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเสสันติติ อาทโคพระควาลพิขูอมันเตศีเยผู้เยนะพิคเวทัสสุโลกาธาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคันจ่ายเยปิเทพิคเวอเหิสูงอติตามัทานานัรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคนตานางเอตัปปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาหิสูงเสยยะทัปปีมยหังเอตานะหิ เยปิเตพิขเวพระวิสสันติอนาคตามัทานังอานามโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพักวันตานังเอตประละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสสันติเสยญาตาปีไมหังเอตาะหิอจิคิดสามีพิขเวเทวกายานังนามามิกิตายสามีพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิตสามีพิขเวเทวกายานังนามามิตังสนาสาธุกังมณสิกโรธาพาสิตสามิติเอวังพันตติโคเตพิขูพักวโตปัจจโสสูงพะควาเอตทาเทวจัร ิโลกามนุกัสาามิยัตถภูมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคบพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวนเนกปีรวัฒเวตาโตมันดยิสถาสาวกีสากเกส,าสนระเต <c oughs> เทวกายาพิกันตาเตวิชนาถาพิกโวเตจะอาตับปมกะรุงสุตวาพุทธศาสสนางเตสัมปาตุระหูยานังอมนุษยานัทสนางอภิเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกศาสนางอมนุษานามัทธสูงอภิเกนตามัทคุงที่สาสภาพุทธาหงตัจนสพังอภิญญายะววกิตวานัจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาถาพิกโวเยวหังกิตายิสสามิคิราหิอนุปุพโส สตาสหัสสาวะยาขาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสัสสินโอมทัพมนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวนังชัดสหัสสาหมะกัตตายาขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสัสสินโอมทัพมนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวนัง สาตาคิลาติสาสายขานานตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมทามนาพิกามุงพี่คุณังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสาหัสายขานานตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมทามนาพิกามุงพี่คุณังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานตะวันนิโนอิติมันโตชิติมันโตวนะวันโตยัสสิโนมทามนาพิกามุงพี่คุณังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาฮิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตาสหัสสังยักขานาังปิยิรุปานสติกุมพิโรราชาคาิโกโสโปะาคาัสสมิติงวนังปุริมัญจาตทิสังราชาทัตตะรัตโธปัสสาสติคันทพานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอ,อินทม,มานานมหัพลาอิทิมโตชิติมโตวันนวันโต,นนนตยัสสิโนโมนทามานาพิกามุงพิกุลนังสมิติงวนงังทักขิน,นันจัตทิสังราชาวิรูลาโหตปัสสาสติกุมพันทานังอธิปติมหาราชา ยสสิโสปุตตะปิตัสภะโหวินทมนามหัพลาอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยสสิโนมธทมนาพิกามุงพิกุูนางสามิติงวังปัชมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชยสสิโสปุตตะปิตัสภะโหวินทมนามหัพลาอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยสสิโนมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวังอุตตรันจัตทิสังราชากุเวโรตปัาสาสติยักขานางอธิปฏิมหาราชายสสิโส พุทธาปิตัสสะพะโหอินทามนามหัพลาอิติมันโตชิติมันโตนาันโตยัสัสิโนมัทามนาพิกามงพี่คุณนางสมิติงวังปุริมะที่สั่งท่าตักโถทักขิเนนะวิรุฬลาอโกปัชิเมนะวิรูปโขกุเวโลตรังที่สั่งจัตตโรเตมหาราชาสามันตาจัตตโรทิสาทักันรานาอักทังสุวเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวันจันิการสา มายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจัวิภูโตสหจันทโนกามาเสตโธจะกินนุคันทุนิคันทุจักปนาโทอปามัญโยจะเทวสุโตจะกมาตริจิตตเสโนจะกขันทภโณโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพะูสิยาวัชสาเอเตตันเยจราชาโนขันทภพาสหะลายชุภิโมทมานาภิกามุมภิกุณะภิกุณังสมิติงวังอฏฐะคูนภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรมพลัสตลาอาคูปายาคาสหะยาติภิ ยามุนาทตาัตตลัทธาจาักอาคูนาคายัส,สินโนเอราวัณโนมหานาโคศปาคัสสมิติงวนงังเยนาครา,าเชยสาหะวันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจากักรูเวหายาสาเตวรมัชป,ปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตานาครา,าชานามาสิสุปนตเขมมะกาสีพุทโธสันห,หิวาจาหิวปะวะหาย,ยันตานาคาสุปนาสรณะณามะังสุพุทัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอัสนาสิตาพาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยะส,สินโนการะกัญชามหาพิสมาอัสลาธานะเวคสาเว,าาวปจิติสติติจะปะหารโทนมมจีสหสัตตัญจะปริปตตานังสเพเวโรจานามกาสเยนนหิตวาพระิงเสนัางราหุพทัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุณังสมิตินางน อาโปจัตเทวปัทวีจัตเตโชวายโยตหาขมงวัรุณาวัรุณาเทวโสโมจัตยสุสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเสตทัศสถากายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันัมันโตยัสสิโนมมทามนาพิกรมุงพิกขุนังสมิติวันังเวนทุนจัตเทวาสารีจัตอัสมาจัตทุเวยยะมาจันทัศสุปานิสาเทวาจันทามคูปุรักขิตาสุริยสุปานิสาเทวสุริยามูปุรักขิตานัคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทาวลาหกา วัสุนางวสุเศธโถสกโกปาคาปิรินทัโททัตเสเต,เตทัสธากายาสพเพนานตะวันนิโนอ,อิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสิโนมัทมะนาพิกามุงพิกุณนางสังิติงมนัง อทฏคูสามภูเทวาชลมคคิิการิวะอริทากาจัโลชาจาักอุมามบุพพนิพพานสีโนวัลลินาสหาธรรมจักอจิตาจาักอเนชากาสุเลยะลิจลาอาคูอาคูวาสามนเนสีโนทัสเตเตทัสสถากายาสาเพนานตตะวันนิโนอิทิมโตชุดิมันโต,ตวนาว,นวนันโตยัสสีโนโมทามนาพิกามุงพิกุน,นังสัมติงวนางสัมมนามหาสัมมนามนุษสามนุษสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏคูหาระโยเทวาเย,ยจัโลหิตาวาสิโน ปาลคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสินโนทัสเตทัสสถากายาสพเนนาตตะวันนินโนอิทิมตโตชิติมันโตวันนันโตยสัสสินโนมทมา,นา,ามนาภิกขมงภิกขุนางสมิติวันนงสุก,กากรดุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทัตตะไคหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนา สถามัตตาหารคชามิสกกาจาย,ยสาสิโนอัทนยังอาคาปะชิโนโยทิสาพิวัต,ติติทัสเตเตทัสธากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยาสิโนโมทามนาพิกามูพิกุนังสมิติงวังเขมิยาเตสิตายามากัฏกาจาย,ยสาสิโนสัมพิตกาลามัสเศชา โชติมานาจะอาสวานิมานนติโนอาคูอัทาคูปะละนิมิตาทาัตเสเตทัสถากายาสาเพนานาตตะวันนิโนอินติมนโตชิติมนโตวันโนาวานาันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามูพิกุณังสมิติงวานางังสัทเถเตเทวานิกายาสาเพนานาตตะวันนิโนนามันวิเยนะอาคันชูงเย,ยจันเย,ยสัติสาสหาปะปวุธชาติมัคคีรังโอคตินานัมานาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภมมาปรมัตโตจากปุตตาอิทิมตโตสหะสนั่งกุมารโลติโสจะาโสวาคัสสัมิติงวนางสหะสุภมาโลกานางมหาพมมาพิติขติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัดเสท้อิสราอาคูปัญเจกับวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสเพอพิกันเตสินเทเทเวสภมเกมาลเสนาอภิกามิปัญสะการถันสะมันที่ยังเอขะทันหทะพันทะท ลาเคนันธานมันูสมรตาปริวาเลถามาวมุจิถักโกจินังอิติตาธามหันเสนโกันหาเสนนางอเปสยิปานินาตระมาหจ,จัสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโขทะนะยันโตวสวิชุกโกตถาโสาปฏิทาวติสังกุโทอัสยงวงศีตันจสัสพังอภิญญายะอวักขิตวานะจักขุมาตาโตอมันติสัทธาสาวเกศศาสนาเติมารเสนาพิกันตาเตวิชานาถาภิโคโวเยวหังกิตตยิสามิ ไจับอาตับปรมัตกรุงสุตวาพุทธศักสาศาสนาวิตราเิหิปการมุงในสามลมาปีอินชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทติสาพุติหิสาวกเตชะเนสุตตาติบบุเสด็จจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตันัตยธรรมมิการเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปัลเมสุลาสิทธิพมมาจะอินทาจัจตุโลกาคัมภีรกรกการสมุทาภูตุงขังคาจะสมมัชยยปสิทธิพะวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธทีอุทธีนาทีนาทีาทชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสยัยนิไรสายเสียนะนามรุราชจ้พนนรชีชัยยะชัยยะคำพีประสงพีนาคินทนาคีปีสาจปูจกกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาธนมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุรคันถกชัยยะชัยยะคัจฉคนัตตุรงสุกรัพพุชงสีหาพยาคตีปาชัยยะชัยยะวรุณนมุขคายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัธาสุชยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัธาชัยยะชัยยะมังกราดลัญยาพระวัคเเ ชัยยะชัยยะวัลุณนยะเขชัยยะชัยยะลักษีสุรพุชธเตชาชัยยะชัยยะพรมเมนทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกัพุทธาสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุนหาโกวิลูปัโขจันทิมาดวิ อินทรจะเวนัตโยจากกูเวโลวัลโนปิจากอัคีวายโยจะปาชนโหกุมาโลทัตตารฐโกอัทารสัมมาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสินโนสาวการสภาชยยาลโมพระวันตุเตชยยะธโมจากสังโคจากทัศปาโลจากชยยะกังเอเตนะชชยยะเตเชนะชยยะสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยยะมังคลัง ชายโยปิพุทธสัสว์สิมโตอยังมารสัจจปาปีมโตปราชยโยอุอโโคสยัม,พมโ,มโธยยพธิมันเทปโมทิตาชายยะตถาภพมัคคนาไมเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสว์สิมโตอยังมารสัจจปาปีมโตปราชโยอุโโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชายยะตถาอินทคนาไมเหสิโน ชโยปิพุทธสัสตริย์มตออยังมารสัจปาปีมโตปราเชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตถาเทวคณามหิสีโนชโยปิพุทธสัสตริย์มตออยังมารสัจปาปีมโตปราเชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตถาสุปนัคณามหิสีโนชโยปิพุทธสัสตริย์มตออยังมารสัจปาปีมโตปราเชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตถานาคคณามหิสีโน ชยโยปีพุทธ,ธศัตรีมตวอยังมารัจจปปาปีมตโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชย,ยตถาสพมมคณาวหิสีโนชย,ยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัต,ตโนเอวังตะวันวิชยโยหหิชย,ยสุชย,ยมังคะเลอปราชิตักปัดลังเกสีเซปทาควิปกคะเลอภิเซเกสัาพะพุทธ,ธานังอคักปปโตปโมทติ สุลักขตังสุมังคณังสุปะทตังสุหุติตังสุขนโนสมุโหโตจ่สุยิขังพม,มจาริสุปทักขีนังกายกมังวาจากมังปทักขีนัง,นนงปทักขีนังมโนกมังปณิถีเตปทักขีนาปทักขีนานิกรตะวนานะลาพันตัดเถปทักขีเน เตอัตถารัตฐานสกิตาวิจุนหาพุทธศาสนาอโลคาสกิตาโหนทาสหสัพเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิธาเนอธิคตาทิฆายุกาสธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินาสานังยากาจิปทานาเตสังสเพปุเรนตุมโนดฐานยุตตกาเลปวัสสันตุวัสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุญาถารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวะเมสตังเอกังสมยังพักควาสาวัตถิยังวิหารติเชตตะวณีอนากปินทิกัสสะอารามตตะโคพักควาพิขุอมันเตสีพิขาวติพัฒนเตติเตพิขุพักควาโตปจัตสสุงพักควาเอตะทวจัอุูปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังที่ตาวะสาธาตุธรรมมัทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตัณฑาคตวะพิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชิตวาพิสัมเตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติยุวานติวิพาชติอุตตานีกระดนติสัพเพสังคาราอนิจจติอุปาทาวาพิกคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสสธาตุธรรมมัทิตตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคาราทุกขติ ตัตทาคตวะพิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเนตวะจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตริติวิภัชติอุตานีกรลนติสัพเพสังคาราทุกขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานงอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมาอนัตตาติ ตั้งตถาคตวภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิพัสติอุตานีกรณนติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทมะโอจ่าภะควาอัตตมนาเตภิกขุภะควโตภาสิตังอภินันทุติ บสวดพัทเทกะรัตคาถาอติตังนามวะเขมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะหิน,นันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั่นจะโยทำมังตะทะตถวิปัสติอสังอิรังอสังกุปปังตังวิทามนุครูไหเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากแจะแจ้งไม่งอนเงันคอนแขงเขาควรเพราะภูนอ,อาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามรณะนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นันินโนสังฆะดันเตนะมหาเสนีนะมัจนาเพราะการผัดเทียนต่อมัจราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามตันทิตังตังเวภัตเทกะรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม <c oughs> บทสวดธรรมสังเวคปัจจะเวคณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจแรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเทสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจแรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเทธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ทุบังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะังความตายเป็นของยั่งยืนเอาวัดสังมายามาลีตับพังอันเราจักพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชกายยัง กายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปัสากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสษสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระดิ่งขนาดอ่ว่าประดึกหนังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยทายธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานนิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเต้สังอุปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเทสัตามารันติจ่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มมลิงสุดจาเมลิดเสลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทว่าหังมลิดสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมอดทัศสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตาย,ยัางกินจิ ยังกินจิกุสลังกรมมังสเพหิตพเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลตโยเยเทวาอสิมิงทานีอาทคตคาทิฆายุการศถาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสภอญาติกาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพปิสาสภพยพยขาสัพเพเบตาสุกิตาหนตุทุกขาประมูลจันตุ สัพเพอาจารยิยุปชายัสกิตาโหตุทุกขาปมุลจันตุสัพเพนักขตาสกิตาโหตุทุกขาปมุลจันตุสัพเพเทวาสกิตาโหตุทุกขาปมุลจันตุสัพเพสามัตตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราาสินีทูเปคเดโพทิคเดแตหิงแตหิงตาธรรมธทานในะภวันตุปูชิตาโสทิงกรณเตถาว,วิหารามันทะเลเทราจมัชานาวกาจะพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะาอิสลาสปนภูตาสกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัมนวาสังเสทาชาตาโวปาติกานิยนิกังธรรมะวลังปฏิจัเตสัเพปิทุกคสักกลนตุสังฆยัง ธาตูจิรังสตังธโมธัมมัฏฐาจะปุคลาสังโฆหอวตูสมะโควะอัธยจาริตายจักอัมเหรักขันตุสตังโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิยิสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยประเวทิเตปัศนาหตูสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุทธิภาวายัสตานังสมิธังเนตูเมทนิงมาตาปิตาจะกอัตตาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนนราชาโนประชังรักขันตูสัพพทา บทส่งเทวดาเทวตาอุโยชนะคถาทุกขปตตาจนิดทุกขาพยปัตาชนิพยาโสกปตตาจนิดโสกาโหตุสเพปีปานิโนเนตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานนโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคันตุเทวตาคาตา สุงคระ,ะคาถาโหนตุสัพพังสุงครงรักคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสโธทีโหนตุนิรันตระโหนตุสัพพังสุง er, <survivors> ครงรักคันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสโธทีโหนตุนิรันตระโหนตุสัพพังสุงครงรักคันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสโธทีโหนตุนิรันตรง สพเพุทธาพระปตาปเจกานจ่จยยังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพโสสพเพุทธาพระปตาปเจกานจ่จยยังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพโสสพเพุทธาพระปตาปเจกานจ่จยยังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพโสสพเพุทธาพระปตาปเจกานจ่จยยังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพ thinking, พุทธาพระปตาปเจกาน am, ันจายังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธาม <ness> <controversial> ิส <Bi> ัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปพตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปพตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายังพลังอรหันตานัจเตชีนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอนานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เสดจสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกศกโลกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลง่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาท์พร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์เมล็ดได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและทิฏฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ